สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง podcast Leila Amulet ที่จะมาแนะนำเครื่องรางน่าสนใจให้ได้ฟังกันภายในหนึ่งนาทีสำหรับ อี พี แรกวันนี้ แอดขอเริ่มต้นด้วยปรอทกอรุ่นหนึ่ง จากสำนักสงฆ์สวนป่าม่อนพญาอินทร์ มีความพิเศษตั้งแต่การเลือกวันปลุกเสกเลยนะคะ ปลุกเสกในวันพญาวันซึ่งเป็นฤกษ์ดีของทางล้านนา เจ็ดปีจะมีเพียงหนึ่งครั้ง โดยวันพญาวันหรือวันพระยาวันเป็นวันที่มีความหมายต่อคนเมืองมาก ในวันนี้มักจะมีกิจกรรมตามความเชื่อในวิถีชีวิต ความเชื่อในพิธีกรรม มีการนำเครื่องรางมาล้าง นำสิ่งไม่ดีออกไป เพราะฉะนั้นแล้ววันพญาวัน คนล้านนาจึงมีความเชื่อว่า ถ้าจะเริ่มกระทำสิ่งใดที่เป็นมงคล ก็จะเริ่มทำกันในวันนี้ และยังถือว่าวันนี้เป็นวันที่เพิ่มความขลังอีกด้วย ซึ่งพุทธคุณปรอทกอก็มีด้วยกันหลายข้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเตือนภัยกันสิ่งไม่ดีเข้ามาหาเรา เป็นสิ่งที่ช่วยเรียกเงินเรียกทองมาให้ การค้าขายดี ถ้ามีติดร้านติดตัวก็ถือเป็นปิยะเมตตา เป็นเมตตามหาเสน่ห์แก่ผู้พบหา ฝังดินฝังบริเวณบ้านก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เพราะฉะนั้นหากใครสนใจปรอทกอรุ่นหนึ่ง สวนป่าม่อนพญาอินทร์ สามารถสอบถามได้ทาง ไลน์ แอด แอดไลลานะคะ